ต่อความหวัง
นะ
โอ้ยเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยวะ
พี่ปิงจะพูดอย่างนี้หนูก็ไปแล้ว
อันนี้เฮียหมูมาแล้ว
โอ๊ย รับเฮียหมูก่อนแล้วหนูค่อยไป
นี่
สวัสดีค่ะ เฮียหมู หนูอะลืมบอกค่ะเฮียหมูว่าหนูอะมีเรื่องหนูนั่งก่อน หนูอะไปตัดผมมาใหม่ใช่ไหมคะ เปลี่ยนลุคแล้วทีเนี้ยหนูว่าลง TikTok ใช่ไหมคะ พ่อแม่บอกพ่อแม่คอมเมนต์มาว่า หล่อมาก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหนูไม่ได้หล่อนะคะ เพราะว่าแม่ให้คิดดูให้ดี ว่าราชินีลูกทุ่งใช่ไหมคะที่เป็นคนที่หนูรักที่สุดนะคะคือใคร แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะซึ่งหนูก็ดูคลิปเขาบ่อยมากๆนะคะซึ่งเขาก็จะเป็นลุคผมสั้นใช่ไหมคะทีนี้หนูก็เลยแบบหนูอ่ะชอบลุคแบบเฟี้ยวๆอยู่แล้วนะคะ
อืม อ่า เฟี้ยว
จริงๆหนูชอบลุคผมสั้นอยู่แล้ว
เฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็ก
ใช่แต่ย่าบอกว่าอะไรไหมคะเดี๋ยวก็อยากสั้นเดี๋ยวก็อยากยาวไบโพล่าเลย จริงๆแล้วถ้าเกิดพ่อพ่อแม่แม่นะคะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะคะหนูก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะคะหนูก็
อ่า
จะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะว่าเสียงของพ่อแม่เนี่ยสำคัญที่สุดเสมอนะคะหนูก็อยากเหมือน ราชินีดวงใจหนูนะคะ
นี่
ที่เดินได้ยาวนานที่สุดนะคะเท่านั้นเองค่ะพ่อแม่ ถูกใจไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ก็อยากให้เปิดใจนะคะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผมนี่รับรางวัลจากเฮียหมูก่อน
รับรางวัลก่อนนะจ๊ะ
วันนี้ครับทุกท่านที่เคารพครับ
ขอบคุณค่ะ ทำไมคะอ๋อส้มโอ ไม่หมดค่ะเพราะว่าพุทราที่บ้านหนูอะที่ได้จากคอนเสิร์ตครั้งที่นู่นอะ
อ่า
เต็มตู้เย็นอยู่เลย
นี่
ยังเหลือพุทรา
นี่
ขอบคุณอินทผลัมยังไม่เคยได้
อินทผลัมยังไม่เคยได้เดี๋ยวได้งานนี้แหละดูแล้วทุกท่านที่เคารพครับวันนี้
ครับ
น้องเดินทางอยู่จุดนี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆวันนั้นครับ จูงมือย่าสองคนลำโพงหนึ่งใบไมค์หนึ่งตัวสู่เส้นทางสู่วันนี้ที่ทุกท่านให้การยอมรับหนึ่งบทเพลง ที่ คุณย่าชอบมากๆอยากให้น้องได้ร้องให้คุณย่าฟังฝากเพลงถึงยายครับ
ถึงเพลงนี้หนูจำเนื้อไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าแม่ช่วยหนูด้วย ขอบคุณค่ะ แต่หนูอยากมอบให้พ่อพ่อแม่ ยายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณย่านีนะคะ ให้ได้ฟังบทเพลงนี้ เพราะว่าร้องที่บ้านให้ฟังไม่ค่อยฟัง ต้องร้องบนเวที ยายอยู่บ้านนอกเพลงล้านออกทีวีประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายที ก็มีท้อ หากยายไปบ้านมีหลักประกันที่งบฉันงอ ไต่ทางไม่ฝันไม่รอยายดีใจรอที่หลานทำได้ ทางเดินให้ทุกก้าวข้าไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมา เหมือนเทวดา แอบทางไทย ออกเทปทีวี อยู่แกรมมี่คุณแม่คุณยาย เมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายและจะรอ กินข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวยายสิได้แข็งแรง คอยเปิดทีวียามแลง นั่งเยืองหลานอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบฉันความอะไรต่อ ยามใดเพลงหลานผ่านจอเสียงปรบมือค่ะ เสียงเพลงไทย ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้องให้เงินทองส่งน้องยายเมื่อออกทีวีส่งไป สร้างเรือนให้ยาย ได้อยู่ เสียงปรบมือให้ย่าณีด้วยจ้า เอาไปไหนแล้ว อ๋อย่าบอกได้ตังค์แล้วอ๋อไปแล้ว นี่ อยู่ให้ได้เท่าหนูก่อนแล้วค่อยไป ฝากเสียงเพลงไทย ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้องได้เงินทองส่งน้องและยา สร้างเรือนให้ย ยหลังใหม่งาม งาม อย่าเพิ่งไป เสียงปรบมือให้ย่านีด้วยจ้า นี่อย่าเพิ่งสิ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะอย่างเดียวเลย โอ้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะพ่อแม่ ย่านีเนี่ยไม่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงกับหนูเลย พี่น้องห้วยกระเจาโชคดีมากๆนะวันนี้โชคดีใช่ไหม โชคดีเนาะพี่บิง อ๋อไม่มีไมค์ ค่ะซาบซึ้งหน่อย ท่อนสุดท้ายเพลงร้องว่า กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งามๆหนูเนี่ยเคยพูดกับย่าไว้ว่า ฝันเล็กๆมั่วๆฝันมั่วๆเลยนะคะฝันบอกย่าไว้ก่อนอายุ15นะคะพี่ปิง
นี่ ครับ
หนูจะมีบ้านให้ย่านะคะ เหมือนเนื้อเพลงเลยสร้างเงินให้ยายหลังใหม่งามๆวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะแต่วันนี้หนูก็ทำสำเร็จนะคะหนูมีบ้านหลังใหม่ให้ย่า วันนี้ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับหนูและก็ย่าด้วย และถึงแม้ว่าบ้านจะไม่ได้หลังใหญ่นะคะแต่ว่าหนูก็ทำได้ เหมือนที่หนูเคยพูดเหมือนฟ้าบันดาลนะคะ หนูขอบคุณย่า มากๆที่ทำให้พวกเรามีบ้านนะคะในวันนี้ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้ย่านีจ้า
เอาย่าพูดอะไรสักนิดหนึ่งฝาก
ขอซึ้ง นิดหนึ่ง
หลานคนนี้กับพี่น้องห้วยกระเจ้า
ย่าขอฝากหลานย่าไว้กับในดวงใจทุกๆคนด้วยนะคะ หลานย่าจะเป็นเด็กดีตลอดไปแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
นี่นะครับผมนี่คือบุคคลสำคัญ
ย่า สัญญาแล้วนะต้องทำให้ได้นะ
<laughs>
หลานย่าจะเป็นเด็กดีตลอดไป หนูไม่สัญญานะคะว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป แต่หนูจะทำให้เห็นว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป
นี่ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันแสดงออกมาให้เห็นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญที่สุดจ้า
นี่ พูดดีฮะ
มีคมอีกแล้วอ่ะ